สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อย สวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชม คลิปนี้แอดมินหนูน้อยพามาตามต่อแนวทางลาวพัฒนา ปู่สังขะ งวดนี้ปู่มั่นใจเด้อท่านผู้ชม ปู่สังขะงวดที่ผ่านมา เลขปู่เข้า เลขวินท่านผู้ชม เลขเด่นบ่มา เลขเด่นปู่เดินดีเด้ท่านผู้ชม งวดนี้สิกลับเข้ามาบ่ งวดนี้รู้สึกว่าเลขเด่นปู่สังขะกับเลขเด่นห้าสูตรหนูน้อย มันชนกันเด้ท่านผู้ชม เอาละท่านผู้ชม งวดนี้เลขค่อนข้างที่จะชนกันอยู่เด้อท่านผู้ชม ของหนูน้อย ของปู่สังขะ หลักร้อยของแม่ FC คลิปหน้าหนูน้อยลงหลักร้อยกับแม่ FC บ่ออกนามเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้มาตามต่อของปู่สังขะกันก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของปู่เนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยมียามาโฆษณาอีกท่านผู้ชม ผลิตภัณฑ์สามัญประจำบ้านเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชม หนูน้อยขอโฆษณาหารายได้เสริมอีกก่อนเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยมีผลิตภัณฑ์สามัญประจำบ้านมาเพิ่มเติมอีกสองอย่างท่านผู้ชม เป็นยาแคปซูลเด้อท่านผู้ชม เป็นยาแคปซูล อันนี้ก็คือตัวอย่างเพิ่นส่งมาให้ เพิ่นส่งมาให้หนูน้อยโฆษณาแล้วกะกินไปนำท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่มีอาการดังนี้เด้อค่ะเด้อ หนูน้อยขออนุญาตจดรายการมาอ่านสู่ฟังเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันยาวท่านผู้ชม ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ ปกติหนูน้อยสิขายกาแฟ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ เขาชะงุ่ม สกัดจากเถาวัลย์เปรียงเนาะท่านผู้ชม ยาตัวนี้เป็นยาแคปซูลผสมเถาวัลย์เปรียงเด้อค่ะเด้อ ตัวอย่างสิเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม เป็นยาแก้ปวดนะคะ แก้ปวดหลัง ปวดเอว ปวดเมื่อยตามร่างกาย ช่วยให้เลือดหมุนเวียนเด้อท่านผู้ชม ยาสามัญประจำบ้านตราพระอินทร์ท่านผู้ชม เป็นยา เป็นแคปซูลแบบนี้เด้อค่ะเด้อ จะเป็นแคปซูลแบบนี้นะคะ รับประทานก่อนอาหารครั้งละ 1 ถึง 2 เม็ด ก่อนอาหารเช้าเย็นเด้อท่านผู้ชม ตัวนี้แก้ปวดเมื่อยนะคะ ปวดเมื่อยตามร่างกาย อย่างเช่น ปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชา ท่านผู้ชม เป็นยาแคปซูล ผสมเถาวัลย์เปรียงนะคะ เว้าติดขัดแหน่ขออภัยแหน่เด้อท่านผู้ชม เพราะว่าเป็นสินค้าตัวใหม่ที่เขามาแนะนำ แอดมินหนูน้อยฝากพ่อแม่พี่น้อง FC อุดหนุนแหน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวหนูน้อยเว้าสรรพคุณให้ฟังก่อนท่านผู้ชม เดี๋ยวสิบอกราคาเด้อค่ะเด้อ ส่วนตัวนี้ท่านผู้ชม เป็นยาแคปซูลเหมือนกันนะคะ สองตัวนี้ทานคู่กันได้เลยเด้อค่ะเด้อ รับประทานครั้งละ 2 เม็ดก่อนอาหารเช้าเย็นเหมือนกันนะคะ เป็นแคปซูล รับประทานบ่ยุ่งยากท่านผู้ชม หนูน้อยก็ทานแล้ว เป็นแคปซูลแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ ซาเลนติน อันนี้ชื่อว่าซาเลนติน ซาแลนตินเด้อท่านผู้ชม ผลิตจากมะระขี้นกคัดพิเศษ ในกระปุกนี่ 60 แคปซูลนะคะ 60 แคปซูลเหมือนกัน บัดทีนี้ ตัวนี้มาฟังสรรพคุณเด้อค่ะเด้อ มะระขี้นกซาเลนติน ช่วยอะไรได้บ้างเนาะท่านผู้ชม ช่วยแก้อาการมึนชา ตามมือตามเท้า ตาพร่ามัวมองไม่ชัด ภาวะก่อนเป็นเบาหวาน หรือเป็นมานานหลายปี ช่วยลดอาการลุกเยี่ยวบ่อยๆ หิวน้ำบ่อยๆ ลดน้ำตาลในเลือด ลดความดันไขมัน ฟื้นฟูไตเด้อท่านผู้ชม จะเป็นตัวนี้นะคะ ซาเลนติน มะระขี้นกเด้อท่านผู้ชม ส่วนตัวนี้เถาวัลย์เปรียง แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชา เส้นเอ็นยึดนะคะ หนูน้อยเว้าผิดเว้าถูกขอโทษขออภัยแหน่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าโฆษณาเป็นครั้งแรกท่านผู้ชม สำหรับตัวยา แรกๆก็สิติดขัดแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ คือจั่งสบู่ยาสีฟันละท่านผู้ชม โฆษณาใหม่ๆก็จดจั่งซี้มาอ่านนำท่านผู้ชม พอหลังๆมานี่ก็บ่ได้จดแล้วนะคะเนาะ อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ยาแคปซูลนะคะ ยาสามัญประจำบ้านตราพระอินทร์ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะ อยากจะลองทาน มีอาการตามที่หนูน้อยได้บอกไปเนาะค่ะเนาะ หนึ่งกระปุกบรรจุ 60 แคปซูล กระปุกละ 450 บาทนะคะ สั่งหนึ่งกระปุก 450 บาท มีค่าส่ง 50 บาท รวม 500 บาทนะคะ สองกระปุก ราคาท่อกันเด้อท่านผู้ชม กระปุกละ 450 บาท สองกระปุก 900 บาท มีค่าส่ง 50 บาท รวม 950 บาทเด้อค่ะเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC อุดหนุนแหน่เด้อค่ะเด้อ ผลิตภัณฑ์ยาแคปซูลนะคะ ต่อมาเป็นยาสีฟันที่หนูน้อยขายประจำอยู่แล้วท่านผู้ชม ขายมานานแล้วนะคะ ยาสีฟันสมุนไพร ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก อย่างเช่นปวดเหงือก ปวดฟัน ปากเป็นแผล ปากร้อนในบ่อยๆ นะคะ สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ ยาสีฟันตัวนี้ขายดีเด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง FC สั่งไปใช้หลายท่านกลับมาสั่งซ้ำทุกท่านนะคะ ราคา 190 บาท มีค่าส่ง 50 บาท สองหลอด 380 บาท ส่งฟรีนะคะ แล้วก็สบู่ท่านผู้ชม สบู่กุลต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาว สบู่แอดมินหนูน้อยของเข้าแล้วเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สั่งจองไว้ หรือจะสั่งอีกสั่งได้เลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สั่งจองไว้ แอดมินหนูน้อยจัดส่งมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ วันนี้จัดส่งให้ครบทุกท่านนะคะ เอาท่านผู้ชม ฝากพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนนำแหน่เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ขอโฆษณาก่อนให้หวยจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ หารายได้เสริมท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ หารายได้เสริมนะคะ พอได้ใช้เนาะท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางลาวพัฒนาปู่สังขะนะคะ งวดนี้ปู่มั่นใจ ปู่สั่งอัดโตนี้เด้อท่านผู้ชม สั่งอัดหนักๆ อีกแล้วนะคะ ตัวนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ เลขจับวิน 456 73 นะคะ งวดที่ผ่านมาเลขปู่เข้าไปที่เลขจับวินเด้อค่ะเด้อ 890234 ท่านผู้ชม เป็นแบบนี้นะคะ เด่นไม่เข้าเจาะไม่เข้านะคะ เข้าที่จับวิน งวดนี้เลขเด่นจับวิน 4 5 6 7 3 เด่น เด่น 4 5 6 เห็นบ่ท่านผู้ชม เด่น 4 5 6 เลขมันชนกันไปที่ 4 กับ 5 เด้ท่านผู้ชม ของหนูน้อยเด่น 3 4 5 นะคะ เลขชนกันไปที่ 4 กับ 5 เด้อท่านผู้ชม จับคู่มี 44 45 46 งวดนี้ปู่มั่นใจเด้อท่านผู้ชม 54 55 56 64 65 งวดนี้เลขปู่บ่หลายคู่เด้ท่านผู้ชม มีแต่เลขเบิ้ล แล้วก็ตัวกลับเด้ท่านผู้ชม 44 45 45 54 กลับทุกตัวนะคะ 44 45 46 46 64 45 54 65 56 44 55 66 ท่านผู้ชม ชุดสามตัวมี 466 467 446 456 เดี๋ยวท่านผู้ชมถ้าแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แป๊บหนึ่งท่านผู้ชม งวดนี้ปู่วิ่งฟันรูด 4 นะคะ ปู่เน้นเจาะมาให้นำ งวดนี้ปู่มั่นใจเด้อท่านผู้ชม วิ่งฟันรูด 4 เน้นเจาะ 46 อัดหนักๆ นะคะ 46 กับ 54 อัดหนักๆ ตัวนี้ปู่บอกว่า 100 คูณ 100 เด้อท่านผู้ชม ท่านใดที่มีทุนหลาย พันคูณพันเลยท่านผู้ชม อัดหนักๆ นะคะ คือ 46 54 ท่านผู้ชม 100 คูณ 100 เลยเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่มีทุนหลาย จัดหนักๆ ได้เลยนะคะ เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางปู่สังขะนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ